ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้สำนักข่าว AEC จะพาทุกท่านมาชมการประดิษฐ์กระทงนะครับเพราะว่าค่ำคืนนี้เป็นคืนเดือนเพ็ญนะครับ ตามประเพณีของชาวไทยเรานั้นก็ จะมีการลอยกระทงนะครับ ทุกคนจะประดิษฐ์กระทงไปลอยในแม่น้ำลำคลองนะครับเพื่อเป็นการขอขมา พระแม่คงคานะครับ ครับวันนี้เลยพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชม วิธีการทำกระทง แบบไทยๆเรานะครับ ประดิษฐ์จาก วัสดุธรรมชาติ จากใบตองนะครับใบกล้วยนี่ครับใบกล้วยแล้วก็จะเป็น ลำต้นกล้วยนะครับมาตัดเป็นท่อนๆตอนนี้ก็ นักประดิษฐ์เรากำลังพิถีพิถันในการประดิษฐ์กระทง นะครับ ซึ่งออกแบบมาอย่างสวยงามนะครับแล้วแต่จินตนาการของใคร จะคิดได้นะครับจะทำกันแบบไหนประเภทไหนนะครับกระทง ใบตองเราก็มีหลายแบบ หลายขนาด เรามาสัมภาษณ์ผู้ประดิษฐ์กระทง รายนี้กันครับว่าเป็นยังไงครับครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ประดิษฐ์กระทงมานานหรือยัง
อ่า อ๋อนานแล้วจ้ะประดิษฐ์มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วจ้ะ
เหรอ
ใช่จ้ะ
ยังไม่ได้บอกชื่อเลยชื่
อ๋อชื่อน้องเกียวจ้ะ
อน้องเกียว
ใช่จ้ะ
ชื่อน้องเกียว แล้วทำกระทงมานานหรือยัง
<laughs> นานแล้วจ้ะถ้าทำมาหลายปีแล้วแต่ทำตั้งแต่เรียนตั้งแต่ประถมแล้วจ้ะ
หลาย อ๋อคือเราชอบด้วยนะงานป่ระดิษฐ์ประดอย
ใช ใช่อยากจะให้โรงเรียนเนาะก็ยังอยากจะให้คงรักษาไว้
ครับผม
ใช่จ้ะ
และอยากจะแนะนำท่านที่ลอยกระทง ให้ safety ยังไงครับเกี่ยวกับความปลอดภัยการไปเที่ยวเฉลิมฉลองอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ก็อยากจะให้เที่ยวกันอย่างมีสติค่ะ เนาะ
ครับผม
<laughs> เอาคนนู้นบ้างจ้ะ
เที่ ยวอย่างมีสติ
<laughs> ใช่เราต้องเที่ยวกันอย่างมีสติ
ลุงเขียนไปต้องมาสัมภาษณ์ดูนะลุง
และใบนี้เรียกว่ากระทงอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นกระทงเกตพัดจ้ะ สวยๆ
กระทงเกล็ดพับ
ใช่
และกระทงนี่มีกี่แบบกี่ลาย
มีหลายแบบจ้ะมันแล้วแต่จินตนาการเลยจ้ะ
นะแต่ว่าเราถนัดแบบนี้
ใช่จ้ะ ใช่ เราว่า
อย่าว่าแต่แบบนี้แบบอื่นก็ทำได้
ใช่ทำแบบไหนก็ได้จ้ะแต่ว่าอยากจะให้เป็นวัสดุธรรมชาติเนาะ
อ๋อครับผมคืออยากจะรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ จ้ะ ใช่รักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
จะได้ไม่ไป รก เป็นที่รำคาญหูรำคาญตาให้กับผู้พบเห็น
ใช่จ้ะ
ที่ลอยอยู่ในแม่น้ำลำคลอง
ใช
ทุกปี่ทุกปีเราจะเห็นได้ว่าจะมีขยะจากกระทงนะครับลอยเต็มไปหมด
ใช่
ในลำคลองซึ่งไม่ย่อยสลาย
ใช่
แนะนำให้มาใช้วัสดุแบบนี้จะดีกว่า
ใช่จ้ะ มาใช้แบบวัสดุธรรมชาติจะดีกว่าจ้ะ
ใช้ใบตอง
เนาะ
ครับผมแล้ว
ใช่มันจะทำให้แม่น้ำเราไม่เน่าเสียด้วย แม่คงคาจะได้อยู่กับเราตลอดไป
ครับผม
ขอบ
เชิญชวนให้ พี่น้องประชาชนหันมาใช้กระทงใบตองเราดีกว่า
ใช่จ้ะอยากเชิญชวนเนาะให้ประชาชนทุกคนมาใช้วัสดุธรรมชาติในการทำกระทงดีกว่าไปซื้อแบบสำเร็จที่เป็นพวกโฟมพวกอะไรเนาะมันทำลายธรรมชาติ
ครับ แล้วถ้ายังไม่ใช่ต้นกล้วยใบตองนี่มีวัสดุอื่นไหมครับที่จะมาแทน
มีจ้ะขนมปัง
มี เป็นขนมปัง
ใช่เป็นพวกขนมปัง
ครับเราจะเห็นได้ว่าทางวัดวารามเดี๋ยวนี้ก็ประดิษฐ์
ใช่
กระทงขนมปังนะครับซึ่งเป็น
เป็นพวกขนม ให้ปลาทำบุญด้วย
ทำบุญไปในตัว แล้วคืนนี้จะไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
คืนนี้ไม่ไปจ้ะ
ไม่ไป
คืนนี้ คืนนี้
ทำกระทงขาย
ใช่ทำกระทงขายจ้ะ
แล้วใบนี้ขายเท่าไหร่
ใบนี้ขาย50 บาท
50 บาทใบละ50 บาทครับอ้าวเรามาดูของน้องคนนี้มั่งเนี่ย ครับอันนี้ประดิษฐ์ประดอยกระทง เขาเรียกลายอะไรอันนี้เดี๋ยว
ครับ
เขาเรียกลายอะไรอันเนี้ย
เขาเรียกว่าลายอะไรหรอหนูไม่รู้ว่ามันทำตามจินตนาการตัวเองค่ะเห็นว่ามันสวยดีก็เลยทำลายนี้
นะ แล้วใช้เวลานานไหมทำแต่ละ
โอ้ยไม่นาน20 นาทีก็เสร็จแล้ว
20 นาทีต่อใบท่านผู้ชมครับ
ใช่
ถือว่าเป็นรายได้ดีไม่เบา20 นาทีได้แล้ว50 บาท
ใช่ค่ะ
แล้ววัสดุเราก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน
ใช่ตัดเอาตังข้างทางก็ได้ค่ะ
ครับผม แล้วมันจำเป็นแง่ไหนที่ว่าจะต้องใช้กระทง ที่เป็นวัสดุ เป็นต้นกล้วย
อยากให้เป็นแบบนี้มากกว่าเพราะเป็นแบบนี้มานานแล้วเพราะว่ามันเป็นต้นกล้วยมานานแล้วก็อยากจะแบบให้มันเป็นแบบนี้ไปตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะอาจจะแบบ
ครับ ครับผม
มีมลพิษมีแบบขยะมากมายนิดนึงแต่ว่าก็แบบมันเป็นแบบนี้มาใช่แล้วอีกอย่างมันเป็นแบบนี้มานานแล้วก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไป
ย่อยสลาย คือว่า โอเค
ใช่
ครับแล้วจะไปลอยที่ไหนคืนนี้มีคู่ไปลอยหรือยัง
ไม่มีค่ะหาคู่นะหาคู่
ใครที่จะสมัครไปลอยกระทงนะครับ ไปได้วันเนี้ย
เปิดวาร์ปได้เลยค่ะเปิดวาร์ปได้เลย
เปิดวาร์ปได้
<laughs>
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกดก่อน
ให้ผัวมีข่าวหน่อย
ได้แล้วครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับฝีมือการทำกระทงของ ชาวบ้านในตำบลลำไทร ดูซิว่าสะสวยแค่ไหนนะครับฝีมือการผลิตกระทงจากใบตองนะครับ
สวยงามมาก
ครับแล้วก็ค่ำคืนนี้นะครับขอให้ทุกท่านเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับสนุกกับวันลอยกระทงครับขอให้เดินทางไปรอดปลอดภัยทั้งไปและกลับ
นี่ครับนี่
ครับขอบคุณมากครับ